จากบ้านจระแมเป็นเมืองอุบลราชธานีศรีวนาลัยประเทศราช 231 ปี อุบลราชธานี หุ่งเฮืองเมืองธรรม หุ่งเฮืองความเจริญรุ่งเรืองจากอดีตสู่ปัจจุบัน เมืองธรรม เมืองแห่งธรรมะ เมืองแห่งวัฒนธรรม และเมืองแห่งธรรมชาติ ร่วมภาคภูมิใจในประวัติศาสตร์ที่บรรพบุรุษก่อร่างสร้างเมืองเจริญรุ่งเรืองมาถึงทุกวันนี้ ร่วมเฉลิมฉลอง 231 ปี อุบลราชธานี หุ่งเฮืองเมืองธรรม ตลอดปี 2566 ด้วยกันนะคะ วันจันทร์ถึงวันศุกร์พบผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานี นายชลธียังตรง กับรายการผู้ว่าชลธีพบชาวอุบล ทางหอกระจายข่าวและเสียงตามสาย เพจสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดอุบลราชธานี เพจรวมการเฉพาะกิจภาครัฐและเอกชน และสถานีวิทยุเครือข่ายในจังหวัดอุบลราชธานี
แผ่นดินกว้างใหญ่ที่คุ้นกายเฮาอยู่นี้ คือราชธานีหนึ่งเดียวในสยามท่านท้าวคำพง
สวัสดีค่ะ พี่น้องชาวอุบลราชธานีที่รักและเคารพทุกท่านนะคะ พบกับรายการผู้ว่าชลธีพบชาวอุบลในวันที่ 8 กันยายน 2566 ค่ะ ในวันนี้นะคะ ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานีนายชลธียังตรงค่ะ ได้มอบหมายให้โรงพยาบาลพระศรีมหาโพธิ์ดำเนินรายการค่ะ กับดิฉันณัฐนิชาสุภาพ นักประชาสัมพันธ์โรงพยาบาลพระศรีมหาโพธิ์นะคะ และวันนี้ค่ะได้รับเกียรติจากท่านผู้อำนวยการโรงพยาบาลพระศรีมหาโพธิ์ค่ะ นายแพทย์ประภาสอุครานันท์มาร่วมพูดคุยในรายการกับเรานะคะ สวัสดีค่ะท่านผอ.ค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
ค่ะ และสำหรับประเด็นในวันนี้นะคะที่เราจะพูดคุยกันนั้นนะคะ หลายท่านก็คงรู้จักกับโรงพยาบาลพระศรีมหาโพธิ์เป็นอย่างดีแล้วนะคะ ซึ่งเรานั้นได้ให้บริการบำบัดรักษาผู้ป่วยเฉพาะทางด้านจิตเวชในเขตสุขภาพที่ 10 ค่ะ ซึ่งได้แก่อุบลราชธานี ศรีสะเกษ ยโสธร อำนาจเจริญ และก็มุกดาหารนะคะ และในระยะเวลาอันใกล้นี้นะคะ ก็มีวันสำคัญตามปฏิทินสุขภาพจิตค่ะ นั่นก็คือวันที่ 10 กันยายนของทุกปีนั้น เป็นวัน World Suicide Prevention Day หรือวันป้องกันการฆ่าตัวตายโลกนะคะ วันนี้ค่ะต้องขออนุญาตเรียนถามท่านผอ.ค่ะ ว่าวันดังกล่าวนั้นมีความสำคัญอย่างไรบ้างค่ะ
ครับก็ต้องบอกงี้นะครับว่าในเรื่องของปัญหาสุขภาพจิต นะครับในเรื่องต่างๆเนี่ยนะครับผมคิดว่าทุกวันนี้นะครับประชาชนคงจะให้ความสนใจและก็ให้ความสำคัญมากขึ้นนะครับโดยเฉพาะนะครับที่เราพบเห็นกันบ่อยๆทุกวันนี้ก็คือเรื่องของ ผู้ ที่มีอาการทางจิตคลุ้มคลั่งนะครับโดยเฉพาะการใช้สารเสพติดนะครับแต่อย่างไรก็ตามครับก็มีปัญหาสุขภาพจิตอีกอันหนึ่งนะครับที่ก็เป็นเรื่องไม่ไกลตัวเท่าไหร่นะครับเพียงแต่ว่าการเป็นข่าวนั้นก็อาจจะขึ้นอยู่กับว่าบุคคลที่ ตกเป็นข่าวนั้นนะมีความสำคัญมากน้อยขนาดไหนนะครับนั่นก็คือเรื่องของการทำร้ายตัวเองนั่นเอง นะครับซึ่งแน่นอนครับเรื่องนี้นะครับก็เป็นเรื่องที่ ไม่ใช่แต่ประเทศไทยครับบางประเทศเนี่ยมีความสำคัญมากทีเดียวนะครับโดยเฉพาะในประเทศถ้าในเอเชียก็คืออย่างญี่ปุ่นหรือเกาหลีเนี่ยนะครับเราก็จะพบปัญหาเรื่องนี้มากนะครับดังนั้นนะครับต้องบอกได้ว่าในทั่วโลกเองเนี่ยมีหน่วยงานอยู่2หน่วยงานที่สำคัญครับก็คือหน่วยงานที่เรียกว่าองค์การอนามัยโลกนะครับหรือ WHO ซึ่งอันนี้เราคุ้นเคยกันดีนะครับอีกหน่วยงานหนึ่งก็คือสมาคมป้องกันการฆ่าตัวตายโลกนะครับอันนี้อยู่ที่ยุโรปครับ ต้องย้อนกลับไปครับเมื่อประมาณ 20 ปีที่ผ่านมาพอดีนะครับก็คือปี 2546 ครับ ในปีนั้นเองได้มีการประกาศครับอย่างเป็นทางการว่าวันที่ 10 เดือนกันยายนของทุกปีนะครับเป็นวันป้องกันการฆ่าตัวตายโลกครับอันนี้ก็คือที่มาเบื้องต้นนะครับที่อยากจะเรียนให้ทราบครับ
ค่ะ แล้ว การป้องกันการฆ่าตัวตายโลกนี่นะคะ มีความสำคัญมากๆเลยเพราะว่าข่าวคราวในปัจจุบันก็มีให้เห็นอย่างมากมายและสำหรับสถานการณ์ปัจจุบันเนี้ยค่ะไม่ว่าจะเป็นโรคซึมเศร้าหรือการฆ่าตัวตายในเขตสุขภาพที่10ของเรานี้เป็นอย่างไรบ้างคะท่านผอ.คะ
ครับก็นะครับสืบเนื่องจากประเด็นที่ผมได้กล่าวมาก่อนหน้านี้นะครับแล้ว ขอกล่าวเพิ่มเติมอีกนิดหนึ่งครับดังนั้นประเทศไทยเราก็เช่นเดียวกันนะครับไม่ว่าจะเป็นหน่วยงานที่รับผิดชอบหลักของกระทรวงสาธารณสุขก็คือกรมสุขภาพจิตนะครับซึ่งโรงพยาบาลพระศรีมหาโพธิ์จังหวัดอุบลราชธานีเนี่ยก็ถือว่าเป็นโรงพยาบาลในสังกัดกรมเช่นเดียวกันนะครับดังนั้นกรมสุขภาพจิตเองหรือไม่ว่าจะเป็นหน่วยงานในสังกัดของสำนักงานปลัดกระทรวงสาธารณสุขหรือโรงเรียนแพทย์ก็ตามเนี่ยนะครับในประเทศไทยเราเนี่ย ก็ ยึดถือนะครับกิจกรรมนี้แล้วก็นำมารณรงค์ ร่วมกับนะครับกระแสของโลกเช่นเดียวกันนะครับซึ่งในปีนี้ครับต้องบอกว่าองค์การอนามัยโลกเนี่ยยังคงนะครับใช้คำขวัญนะครับที่ได้มีการรณรงค์ไว้เมื่อประมาณ2ปีก่อนนะครับก็คือปี 2564 นะครับต่อเนื่องมาปี 2565 และ ก็จะยังคงใช้ปีนี้เป็นปีสุดท้ายนะครับก็คือ3ปีนะครับปี 2566 ครับใน ทีมนะครับ หรือแนวทางของภาษาอังกฤษที่กล่าวไว้ว่า Creating Hope Through Action นะครับ Creating Hope Through Action หรืออาจจะแปลเป็นภาษาไทยง่ายๆว่าการสร้างความหวังด้วยการกระทำ นะครับนั่นคือนะครับก็จะโยงไปสู่นะครับสิ่งที่ทางพิธีกรได้ถามนะครับว่าใน 5 จังหวัดของเขตสุขภาพที่ 10 นะครับอันประกอบด้วยอุบลราชธานีศรีสะเกษยโสธรอำนาจเจริญและมุกดาหารนั้นในภาพรวมนะครับต้องบอกครับว่าอัตราการฆ่าตัวตายสำเร็จเนี่ยนะครับถ้าเทียบกับประเทศนี่ก็ถือว่ายังไม่สูงมาก นะครับเพราะว่า เวลาเราเทียบนะครับว่าเอ๊ะจังหวัดไหนมากกว่าจังหวัดไหนนี่เราดูเฉพาะจำนวนผู้ฆ่าตัวตายสำเร็จในแต่ละเดือนแต่ละปีไม่ได้นะครับเพราะอะไรเพราะจังหวัดอุบลราชธานีเนี่ยมีประชากรของจังหวัดเยอะกว่าดังนั้นนะครับเปอร์เซ็นต์ของคนที่จะทำร้ายตัวเองก็ต้องสูงกว่านะครับในแต่ละเดือนแต่ละปีดังนั้นเวลาเขาเทียบกันเนี่ยเขาจะใช้สัดส่วนที่เรียกว่าอัตราผู้ที่ฆ่าตัวตายสำเร็จต่อด้วยแสนประชากรนะครับนั่นหมายถึงว่าถ้าบุคลากรถ้าประชาชนแสนคนเนี่ยมีฆ่าตัวตายสำเร็จกี่คนนะครับซึ่งในค่าการของประเทศไทยเราเนี่ยจริงๆเราก็ไม่อยากให้คนไทยเนี่ยเราฆ่าตัวตายเกินนะครับเกิน8ต่อแสนประชากรแต่ตอนนี้มันเกินนะครับเพียงแต่ว่าบางจังหวัดอาจจะสูงโดยเฉพาะในภาคเหนือตอนบน ไม่ว่าจะเป็นเชียงใหม่ลำพูนเชียงรายอาจจะสูงครับแต่ถ้าใน5จังหวัดของเขตสุขภาพที่10นี่ก็ยังอยู่ในช่วงประมาณ 5-6 ครับ
ค่ะก็ยังไม่เยอะนะคะแต่เราก็ไม่อยากให้เกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นไม่อยากให้มีการฆ่าตัวตายสำเร็จอย่างที่ท่านผอ.ว่านะคะแต่หลายคนก็อยากทราบค่ะว่าสาเหตุหรือว่าปัจจัยเสี่ยงเนี่ยค่ะว่าทำไมคนถึงฆ่าตัวตายเกิดจากอะไรได้บ้างคะ
ครับจริงๆต้องเรียนอย่างนี้นะครับว่า ถึงแม้ว่ามันอาจจะ ตัวเลขอาจจะไม่มากนะครับแต่แนวโน้มมันมีความเพิ่มขึ้นครับ ลองนึกดูนะครับว่าเมื่อกี้ผมได้กล่าวไว้ว่าตัวเลขโดยเฉลี่ยของประเทศเรานี่ประมาณ8ใช่ไหมครับแต่ถ้าย้อนกลับไปเมื่อประมาณ 3-4 ปีก่อนจริงๆไม่ถึง8นะครับบางช่วงแค่5บางปีแค่6ครับตอนนั้นที่เพิ่มมากๆก็คือในช่วงที่เกิดวิกฤตทางด้านสุขภาพจิตนะครับ ช่วงที่เรียกว่าวิกฤตต้มยำกุ้งนะครับแพทย์แต่พอต่อมาในช่วงโควิดก็ยังไม่สูงมากนะครับแต่ว่าณปัจจุบันหลายท่านเราคงปฏิเสธไม่ได้นะครับว่า เศรษฐกิจบ้านเราก็ยังไม่ดี นะครับแล้วก็ในเรื่องของปัญหาสารเสพติดก็ส่งผลกระทบถึงความสุขภายในครอบครัวและยังมีปัญหาอื่นอีกมากมายนะครับดังนั้นเองเนี่ยนะครับตรงเนี้ยนะครับก็นำไปสู่ครับว่าและจริงๆเรื่องนี้นะครับสาเหตุจริงๆมันเกิดจากอะไรนะครับต้องเรียนอย่างนี้ครับว่า แต่ละวัยนี่มันจะมีความแตกต่างกัน นะครับปัญหาการทำร้ายตัวเองเนี่ยจริงอยู่นะครับเราพบมากนะครับในกลุ่มของคนวัยทำงานครับก็คือในช่วงประมาณอายุ 20-50 ปี แต่ตรงนั้นก็ยังสรุปไม่ได้ว่าคนทำงานจะฆ่าตัวตายมากกว่าคนสูงอายุเพราะจริงๆแล้วเนี่ยคนสูงอายุมีไม่มากนะครับถ้าดูพีระมิด ของประชากรเนี่ยนะครับคนที่เปอร์เซ็นต์ของคนในสังคมจะอยู่ในช่วงของวัยทำงานนะครับแต่ถ้าวัยสูงอายุก็จะมีไม่มากแต่ตอบคำถามนะครับว่าอะไรที่เป็นสาเหตุให้คนทำร้ายตัวเอง ก็ จะเป็นเรื่องของความสัมพันธ์นะครับถ้าเป็นวัยรุ่นเราวิเคราะห์เป็นวัยก่อนถ้าเป็นวัยรุ่นก็จะเป็นเรื่องของความสัมพันธ์เรื่องของความรักนะครับเรื่องของการที่ถูกตำหนิต่อว่าอะไรเงี้ยนะครับอันนี้ก็จะทำให้วัยรุ่นเนี่ยทำร้ายตัวเองได้ง่ายแต่ถ้าเป็นกลุ่มสูงอายุผมจะพูดทีละขั้วก่อนนะครับถ้าในกลุ่มวัยรุ่นก็แบบหนึ่งถ้าวัยสูงอายุก็มักจะเป็นเรื่องของการที่มีปัญหาเรื่องสุขภาพครับอาจจะป่วยเรื้อรังอาจจะถูก ลูกหลานนะครับทอดทิ้งนะครับก็เลยทำให้มีความรู้สึกว่าเอ๊ะตัวเองอยู่แล้วก็ อาจจะไม่มีคุณค่าไม่รู้จะอยู่ไปทำไม แต่ถ้าเป็นอีกกลุ่มหนึ่งนะครับอาจจะแบ่งเป็น3กลุ่มง่ายๆอีกกลุ่มหนึ่งก็คือกลุ่มวัยทำงานอันนี้เราก็พบ ได้เช่นเดียวกันนะครับว่าอาจจะเกิดจาก ภาวะนะครับทางด้านจิตใจซึ่งเราจะเห็นข่าวบ่อยๆใช่ไหมครับที่บางทีอย่างเงี้ย นะครับเลิกกับ คู่รักนะครับเพราะว่าเข้ากันไม่ได้หรือว่ามีปัญหาความรุนแรงในครอบครัวนะครับแต่พอ ต่อมาตัวเองได้เห็นว่าภรรยาตัวเองไปมีแฟนใหม่นะครับแล้วก็มีลูกมีครอบครัวที่มีความสุขก็เกิดอาการหึงหวงนะครับแล้วก็อาจจะทำร้าย ภรรยาอดีตภรรยานะครับแล้วก็ทำร้ายตัวเองได้อย่างเงี้ยอันนี้มันสะท้อนให้เห็นนะครับว่าคนเราเมื่อเจอปัญหาในเรื่องของความสัมพันธ์นะครับแล้วอาจจะดื่มเหล้าด้วยอาจจะขาดสตินะครับก็เลยอาจจะทำร้ายตัวเองและก็ทำร้ายคนอื่นไปด้วยครับ
ค่ะ พอทราบแบบนี้แล้วนะคะ เราก็จะมาเชื่อมโยงสำหรับผู้ป่วยโรคซึมเศร้า นะคะ หลายๆคนที่อาจจะรู้จักโรคซึมเศร้ามาอย่างดีแล้วแหละ แต่สงสัยที่ว่าทำไมผู้ป่วยโรคซึมเศร้าถึงได้ฆ่าตัวตายคะท่านผอ.คะ
ครับอันนี้นะครับผมอยากจะให้ท่านผู้ฟังนะที่วันนี้อาจจะ ผ่านมาฟังโดยบังเอิญนะครับแล้วบางครั้งอาจจะคิดว่าเป็นเรื่องไกลตัวเนี่ยครับก็อยากจะฝากไว้นะครับว่าบางทีมันอาจจะไม่ไกลอย่างที่เราคิดก็ได้นะครับวันนี้ผม เนื่องจากว่าเวลาเราก็มีไม่มากนะครับแต่ถึงไม่มากผมก็พยายามจะ สกัดส่วนที่สำคัญให้นะครับอยากจะให้ท่านจำแบบนี้ครับในวันนี้ถ้าท่านจำได้ไม่ทั้งหมดปัญหาการทำร้ายตัวเองอาจจะเกิดจาก2สาเหตุหลักๆอันหนึ่งเรื่องของโรคอารมณ์เศร้าอันนี้ตรงไปตรงมานะครับไม่ยากนะครับแน่นอนครับท่านลองนึกดูสิถ้าวันนี้ท่านผิดหวัง ด้วย แล้ว ด้วยเหตุปัจจัยอะไรก็ตามนะครับคนส่วนใหญ่ที่จะผิดหวังรุนแรงก็คือสูญเสียของรักหรือสูญเสียคนรัก นะครับของรักก็เป็นเรื่องของทรัพย์สินเงินทอง ชื่อเสียงเกียรติยศนะครับแต่ถ้าคนรักก็คืออาจจะเป็นคู่ชีวิตอาจจะเป็นลูกอาจจะเป็นพ่อแม่หรืออะไรก็ตามนะครับไม่มีใครหรอกครับมนุษย์ คนไหนนะครับที่เมื่อสูญเสียของรักและคนรักจะมีอารมณ์สดชื่นอยู่ได้ ส่วนอารมณ์เศร้านี่นะครับถ้าเกิดได้รับการบำบัดรักษาก็จะไม่เกิดการทำร้ายตัวเอง แต่ถ้าไม่ได้รับการบำบัดรักษาที่ดีพอที่ครบถ้วนพอหรือต่อเนื่องก็อาจจะนำไปสู่ปัญหาการทำร้ายตัวเองได้แต่กลุ่มหนึ่งที่น่าสนใจนะครับผมต้องเรียนงี้ว่า ปัญหาการทำร้ายตัวเองในคน100 คนเนี่ยนะครับเกิดจากโรคซึมเศร้าจริงๆไม่เท่าไหร่ แต่ที่เหลือจะเกิดจากการที่ มีปัญหาในชีวิตอย่างที่ผมได้คุยก่อนหน้านั้นซึ่งตรงนี้นะครับเป็นเรื่องที่บ่งบอกไว้ว่าปัญหาการทำร้ายตัวเองไม่ใช่โรคทางจิตเวชนะครับ ดังนั้นนะครับ จึงสามารถเกิดได้กับใครก็ตามนะครับที่เป็นคนปกติที่ไม่ได้มีประวัติการรักษากับจิตแพทย์หรือกับโรงพยาบาลจิตเวชมาก่อนนะครับเพียงแต่ว่าการทำร้ายตัวเองที่เกิดขึ้นนั้นนะครับอาจจะเกิดโดยครั้งแรกแล้วก็ทำสำเร็จเลยก็มีนะครับหรืออาจจะเกิดจากการที่มีความคิดก่อนแล้วก็บ่น นะครับซึ่งอันนี้เดี๋ยวเราอาจจะได้คุยกันต่อไปแล้วมันมีสัญญาณเตือนอะไรบ้างเป็นต้นนะครับเพราะฉะนั้นจะได้ว่า ถ้าในกลุ่มที่ทำสำเร็จอันนี้โอ้โหก็อาจจะถือว่ายากนะครับในการป้องกันแต่ถ้าเกิดว่าเป็นกลุ่มที่ เขาเรียกว่า ยังมีความคิดแล้วก็บ่นมาหรือบางรายอาจจะถึงขั้นลงมือกระทำแต่ไม่สำเร็จในกลุ่มนี้แหละครับที่เรายังมีโอกาสที่จะช่วยเหลือได้นะครับเพราะว่าสิ่งที่องค์การอนามัยโลกหรือสมาคมป้องกันการฆ่าตัวตายโลกเนี่ยหยิบประเด็นเรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญเพราะเขาบอกว่า โรค ไม่ใช่โรคนะต้องบอกปัญหาการทำร้ายตัวเองสามารถป้องกันได้นะครับถ้าเราช่วยเขาให้ผ่านวิกฤตตรงนั้นไปได้ครับ
ค่ะพอมาถึงตรงนี้แล้วนะคะก็เป็นการขยายความให้เข้าใจมากขึ้นว่าไม่ใช่แค่ผู้ป่วยโรคซึมเศร้าเท่านั้นที่จะมีการทำร้ายตัวเองแต่ผู้ที่มีปัญหาในชีวิตก็สามารถทำร้ายตัวเองได้นะคะอย่างที่ท่านผอ.ได้เกริ่นไว้ค่ะว่าเราจะมีวิธีเฝ้าระวังหรือว่าจะดูแลอย่างไรหรือจะสังเกตผู้ที่มีความเสี่ยงเนี่ยอย่างไรได้บ้างมีสัญญาณเตือนอะไรบ้างคะ
ครับ ต้องเรียนอย่างนี้นะครับว่า ถ้าเรานะครับคิดว่าเรื่องนี้ มันเป็นเรื่องที่ นะครับไม่ไกลตัวแล้วอาจจะเกิดขึ้นได้แล้วมีหลายรายนะครับที่ สามารถช่วยคนที่ครั้งหนึ่งมีความคิดจะทำร้ายตัวเองได้เนี่ยก็เป็นสิ่งที่ดี นะครับแล้วก็เป็นสิ่งที่น่าภาคภูมิใจเอาละครับมันมีสัญญาณเตือนนะครับซึ่งจริงๆตรงนี้นะครับเราอาจจะสามารถนะครับค้นหาได้เพราะเดี๋ยวนี้สื่อความรู้พวกนี้มีมากนะครับเช่น เป็นต้นว่าเมื่อไหร่เราได้ยินคนบ่นว่า ไม่อยากอยู่เลยเบื่อนะครับอะไรเงี้ยอันนี้ขอให้เรานะครับตระหนักไว้นะครับบางคนจะมีความคิดว่าถ้า ได้ยินคนพูดแบบนี้ปุ๊บก็จะชวนเขาคุยเรื่องอื่นไปซะหรือว่าพูดให้กลายเป็นเรื่องตลกจริงๆแล้วเนี่ยครับ ทฤษฎีทางด้านจิตวิทยาหรือจิตเวชเนี่ยเขาบอกว่าวิธีการที่ดีก็คือเมื่อมีคนพูดถึงเรื่องนี้เนี่ยให้ชวนเขาคุยทันทีเช่นนะเกิดอะไรขึ้น ทำไมถึง พูดแบบนี้ล่ะนะครับเราคงแน่นอนครับเราคงไม่ถามว่าทำไมคิดอยากจะฆ่าตัวตายหรือแต่เราอาจจะใช้คำพูดที่ ดูนิ่มนวลนะครับแต่เป็นการที่ใส่ใจเขาแล้วสนใจเขาก็คือเอ้าทำไมล่ะมีอะไรเหรอมีเรื่องอะไรที่ทำให้รู้สึกว่าชีวิตมันไม่มีคุณค่าหรืออะไรทำนองนี้อันนี้จะช่วยได้นะครับเพราะว่าการที่เราถามเนี่ยมันจะทำให้เขาเนี่ยนะครับช่วยนะครับในการที่เขาไตร่ตรองได้ดีส่วนอันนึงนะครับที่ผมอยากจะฝากไว้ก็คือ บางคนครับ นะครับที่เขาอาจจะมีต้นทุนบุคลิกภาพเดิมไม่ดีนะครับผมเคยเห็นครับหรือเคยได้ยินบางคนบอกว่าโอ้ยชีวิตเขานะ เขามีความรักครอบครัวมากเขาเป็นห่วงพ่อแม่มากแต่ถ้าสมมติเกิดอะไรขึ้นเขาคงอยู่ไม่ได้เขาตายดีกว่าอย่างเงี้ยครับอันนี้เขาเรียกว่าปัจจัยปกป้องนะครับคือบางครั้งคนเราบางทีเรา เราไม่ทราบนะครับว่าคุณค่าของการเกิดมาเป็นคนเนี่ยมันไม่ใช่มีเพียงแค่เราทำงานมีครอบครัวนะครับหรือเลี้ยงลูกเท่านั้นนะครับเพราะว่า ถ้าเราคิดแค่นี้พอวันหนึ่งเราไม่มีครอบครัวที่สมบูรณ์หย่าร้างลูกเกิดเป็นเหตุเสียชีวิตเราก็อาจจะไม่อยากมีชีวิตอยู่ไปซึ่งตรงนี้นะครับเดี๋ยวตอนท้ายจะสรุปให้ทราบครับว่าแล้วตกลงแล้วจริงๆเนี่ยเรามีชีวิตอยู่เพื่ออะไรกันครับ
ค่ะก็อย่างที่ทราบนะคะว่า 10 กันยายนของทุกปีเนี่ยเป็นวันป้องกันการฆ่าตัวตายโลก และวันนี้นะคะเราก็ได้ทราบถึงสาเหตุว่าเกิดจากอะไร รวมไปถึงการเฝ้าระวังนะคะ แล้วก็สำหรับเวลาของวันนี้เราก็มีไม่มากอย่างที่ท่านผอ.ได้กล่าวไว้นะคะ ก่อนจากการวันนี้ค่ะอยากจะให้ท่านผอ.ได้แนะนำในการดูแลสุขภาพกายสุขภาพใจกันหน่อยค่ะ
ครับ ก็อย่างที่เราทราบกันดีนะครับว่าทุกวันนี้นะครับเรา ดิ้นรนไขว่คว้านะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเงินทองความรักชื่อเสียงเกียรติยศเนี่ยนะครับ ส่วนใหญ่เราก็ต้องการความสุขใช่ไหมครับทีนี้ก็ต้องถามว่าความสุขนี่มันอยู่ที่ไหนครับนะครับเวลาเราสมมติว่า สมหวังในเรื่องของความรักนะครับเราคงไม่ได้สุขที่ลิ้นใช่ไหมหรือไม่ได้สุขที่ผิวหนังเราก็มีความสุขอยู่ที่ใจ นะครับดังนั้นจะเห็นได้ว่าสุขทุกข์เนี่ยมันอยู่ที่ใจ นะครับดังนั้น เมื่อเราพูดถึงใจเนี่ยนะครับเราก็จะเห็นได้ว่า ชีวิตของคนเรานะครับบางทีมันบอกไม่ได้หรอกนะครับ บางครั้งคนเราอายุน้อยก็อาจจะป่วยเป็นโรคที่รุนแรง หรือบางครั้งก็อาจจะมีอุบัติเหตุที่เราอาจจะต้องสูญเสียคนรักนะครับของเราไปโดยที่เราไม่อยากให้มันเกิดขึ้น นะครับดังนั้นสิ่งที่เรานะครับควรจะ มีความตระหนักก็คือในเรื่องของการที่เรามีชีวิตอยู่ นะครับแน่นอนครับนะครับบางครั้งอาจจะยัง ไม่สมบูรณ์แบบที่สุดแต่อย่างน้อยขอให้เรามีชีวิตอยู่นะครับเพราะว่าถึงแม้ว่าเราจะสูญเสียของรักสูญเสียคนรักอะไรไปแต่จริงๆแล้วเราก็ยังมีความสำคัญนะครับไม่ว่าจะเป็นถ้าเรามีคนรักเรามีลูกแต่เราก็ยังมีพ่อแม่ถึงเราไม่มีพ่อแม่เราก็ยังมีเพื่อนเราก็ยังมีคนอื่นที่ถึงแม้ว่าไม่รู้จัก กันก็ยังมีความรักความปรารถนาดีให้กันนะครับดังนั้น เช่นเดียวกันครับในปีนี้นะครับซึ่งวันที่10กันยายนของทุกปีเป็นวันรณรงค์ครับในเรื่องของการป้องกัน การฆ่าตัวตายนะครับซึ่งจริงๆก็คงไม่ได้หมายความว่าเราจะให้ความสำคัญของวันนี้เท่านั้นนะครับก็อยากจะให้ความสำคัญทั้งปีเลยนะครับซึ่งแน่นอนครับในปีนี้ก็ยังอยู่ในธีมนะครับของ คำขวัญที่ว่าการสร้างความหวังด้วยการกระทำนะครับดังนั้นขอให้ทุกท่านมีความหวังครับมีความเชื่อมั่นครับว่า แค่เรามีชีวิตอยู่นะครับแค่นั้นก็เป็นความสุขแล้วนะครับโดยผ่านการกระทำครับนะครับขอให้เราคิดดีพูดดีทำดีนะครับถึงแม้ว่าเราจะเจอปัญหาอุปสรรคอะไรก็ตามเนี่ยแต่การที่เราทำจนเป็นนิสัยนะครับแล้วเราก็ร่วมมือกันนะครับผมเชื่อมั่นว่าสิ่งนี้นะครับ ถ้าทุกคนคิดได้ แล้วถ้าคนอื่นบางคนยังคิดไม่ได้เราก็ช่วยเขาปัญหาการทำร้ายตัวเองก็คงจะค่อยๆลดลงจนหายไปในที่สุดครับ
ค่ะและในวันนี้นะคะเราก็ได้มารู้จักวันสำคัญเพิ่มขึ้นอีกหนึ่งวันก็คือวันที่ 10 กันยายนที่ใกล้จะถึงนี้นะคะเป็นวันรณรงค์ป้องกันการฆ่าตัวตายโลกนะคะรวมไปถึงวันนี้เราก็ได้รู้สถานการณ์นะคะในปัจจุบันของประเทศไทยรวมไปถึงการดูแลผู้ป่วยไม่ว่าจะเป็นโรคซึมเศร้าการเฝ้าระวังและการป้องกันการฆ่าตัวตายด้วยนะคะในวันนี้นะคะก็ขอกราบขอบพระคุณท่านผู้อำนวยการโรงพยาบาลพระศรีมหาโพธิ์นายแพทย์ประภาสอุครานันท์เป็นอย่างสูงนะคะที่มาร่วมให้ความรู้ด้านสุขภาพจิตกับเราในวันนี้นะคะขอขอบพระคุณท่านค่ะ
ครับขอบคุณครับ
ค่ะ สำหรับสุขภาพจิตนะคะหรือว่า mental health นั้นนะคะก็หมายถึงภาวะจิตใจที่เป็นสุขสามารถปรับตัวแก้ไขปัญหาสร้างสรรค์ทำงานได้มีความรู้สึกที่ดีไม่ว่าจะต่อตัวเองแล้วก็ผู้อื่นมีความมั่นคงทางจิตใจค่ะมีวุฒิภาวะทางอารมณ์อยู่ในสังคมและสิ่งแวดล้อมที่เปลี่ยนแปลงได้ลองสำรวจตัวเองดูนะคะว่าท่านนั้นมีสุขภาพจิตเป็นอย่างไรกันบ้างแล้วก็อย่าลืมนะคะว่าสุขภาพคือชีวิตสุขภาพจิตก็คือชีวิตที่มีความสุขค่ะและสำหรับวันนี้นะคะก็หมดเวลาลงแล้วนะคะดิฉันณัฐฐานิชาสุภาพนักประชาสัมพันธ์โรงพยาบาลพระศรีมหาโพธิ์พร้อมด้วยท่านนายแพทย์ประภาสอุครานันท์ท่านผู้อำนวยการโรงพยาบาลพระศรีมหาโพธิ์และรายการผู้ว่าชลธีพบชาวอุบลต้องลาไปก่อนนะคะพบกันใหม่ในโอกาสหน้าค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ดินกว้างใหญ่ที่คุ้นกายเฮาอยู่นี้ คือราชธานี หนึ่งเดียวในสยามท่านท้าวคำพง